รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องการประกันภัยสำหรับผู้ประกอบการขนส่งสินค้าทางบก ในรายวิชาการประกันภัยในอุตสาหกรรมขนส่ง และบริการโลจิสติกส์ครับ โดยอาจารย์ผู้สอนผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์อรณิชา บุตรพรหม เชิญรับชมและรับฟังได้เลยครับ ครับ ประกันภัยคืออะไร ดียังไงต่อผู้ประกอบการขนส่ง ประกันภัยนะครับคือการบริหารความเสี่ยงรูปแบบหนึ่งที่ผู้เอาประกันภัยทำสัญญากับบริษัทประกันภัย โดยผู้เอาประกันภัยจะจ่ายเบี้ยประกันภัยให้กับบริษัท และบริษัทประกันภัยจะให้ความคุ้มครอง หรือจ่ายเงินชดเชยในกรณีที่เกิดความเสียหาย หรือเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันตามเงื่อนไขในกรมธรรม์ เช่น อุบัติเหตุ ความเสียหายต่อสินทรัพย์ หรือความเสียหายต่อชีวิต ครับ ต่อมานะครับ ประกันภัยจะช่วยลดความเสี่ยงทางด้านการเงิน ช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายที่เกิดจากอุบัติเหตุ ความเสียหายหรือความสูญหายของยานพาหนะ และสินค้าหากเกิดอุบัติเหตุขึ้น หรือความเสียหายที่ก่อให้เกิดค่าใช้จ่ายที่สูง เช่น ค่าซ่อมรถ หรือค่าสินค้าชดเชย ประกันภัยจะช่วยแบ่งเบาภาระใช้จ่าย ช่วยให้ธุรกิจดำเนินต่อไปได้โดยไม่สะดุดครับ สอง คุ้มครองบุคคลที่สาม หากเกิดอุบัติเหตุที่ทำให้ทรัพย์สินหรือชีวิตของบุคคลภายนอกได้รับความเสียหาย ประกันภัยความรับผิดชอบ Third Party Liability จะช่วยรับผิดชอบค่าชดเชย ลดความเสี่ยงจากการถูกฟ้องร้อง ที่อาจก่อให้เกิดความเสียหายร้ายแรงต่อบริษัทครับ สาม สร้างความมั่นใจให้กับลูกค้า ลูกค้ามักเลือกใช้บริการบริษัทที่มีประกันภัย เพราะช่วยรองรับว่าสินค้าจะได้รับการดูแลและชดเชยในกรณีที่เกิดปัญหา เพิ่มความน่าเชื่อถือและทำให้ธุรกิจโดดเด่นกว่าคู่แข่งครับ สี่ รองรับเหตุการณ์ไม่คาดฝันจากภัยธรรมชาติ ในกรณีที่เกิดภัยธรรมชาติเช่น น้ำท่วม ฟ้าผ่า หรือไฟไหม้ ที่ส่งผลต่อการขนส่ง ประกันภัยจะช่วยลดผลกระทบทางการเงินต่อบริษัทครับ ต่อมานะครับ ความเสี่ยงภัยของผู้ประกอบการขนส่งทางบกที่ต้องพบเจอ หนึ่ง ความเสียหายของรถยนต์ ยานพาหนะ อุบัติเหตุจากการจราจร เช่น ขับเร็ว ขับชนทรัพย์สิน ยางระเบิด เครื่องยนต์เสียหาย สอง ความรับผิดต่อการเสียชีวิต หรือบาดเจ็บ สาม ความรับผิดต่อทรัพย์สินของบุคคลอื่น สี่ การร่วมรับผิด Vicarious Liability ห้า การกระทำประสงค์ร้าย Miscellaneous เช่น การโดนขโมยสินค้า หก อุบัติเหตุระหว่างการขนส่ง อาจเกิดความไม่ชำนาญเส้นทางของผู้ขับ ความเหนื่อยล้าของพนักงานขับรถ ความพร้อมของรถขนส่ง ความเร่งรีบในการขนส่งครับ ครับ จากวิดีโอนะครับ จะเห็นได้ว่าผู้ขับขี่เกิดความประมาทในการขับขี่ เร่งรีบในการขนส่งสินค้า ทำให้เกิดรถชน ข้าวของเสียหาย หล่นเต็มถนนเลยครับ ประกันภัยที่จะเข้ามาเกี่ยวข้องในเหตุการณ์นี้นะครับ ประกันภัยรถยนต์ ประกันภัยทรัพย์สิน ประกันภัยความรับผิดชอบต่อบุคคลภายนอกครับ สรุปนะครับ ความสำคัญของการทำประกันภัยของผู้ประกอบการขนส่งสินค้าทางบก ให้ความคุ้มครองทำให้เกิดความมั่นใจในชีวิต และสินทรัพย์ของผู้เอาประกันภัย สังคม เศรษฐกิจ และสิ่งแวดล้อม คือผู้ประกอบการขนส่งทางบกไม่ว่าจะเป็นผู้ประกอบการขนส่งสินค้าทางถนน ทางราง และทางท่อ ให้มีการจัดความเสี่ยงภัยต่างๆ เป็นหลักประกันต่อธุรกิจ และชื่อเสียงขององค์กร พนักงาน ลูกค้า สังคม และเศรษฐกิจ การจัดการความเสี่ยงของผู้ประกอบการขนส่งทางบกทุกรูปแบบนั้นจำเป็นต้องยึดเอากฎหมายเป็นสำคัญ ในการจัดซื้อประกันภัยว่าการซื้อกรมธรรม์ประกันภัยนั้นเป็นไปตามที่กฎหมายกำหนดไว้หรือไม่ ครับ ก็จบไปแล้วนะครับ เกี่ยวกับเรื่องประกันภัยขนส่งสินค้าทางบก ไว้ถ้ามีข่าวสารอะไรดีๆมาแนะนำ เดี๋ยวผมจะมาอัดคลิปทำแนะนำอีกนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ